สิ่งที่อะไรยายออกมากอดแม่นางเอกใช่ไหม อ๋อ กอดแม่นางเอก อ๋อ รู้ซึ้ง อ๋อ มันสายไปแล้ว มันสายไปแล้วนะครับ มันสายไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันแตกต่างกันทีนี้ มันเห็นได้ชัดเลยทีนี้ มันแตกต่างกันระหว่างพ่อพระเอกกับแม่นางเอก แล้วอีนี่เป็นยังไงครับ อีนี่ไม่ได้สนนะ ฟ้องเลยนะ แม่นางเอกเป็นไงล่ะ <coughs> ไม่ได้สน ไม่ได้นั่นนะ แม่นางเอกเขาไม่ทำนะทีนี้ เขาไม่ได้ทำ เขาไม่ได้สนใจนะ แล้วมันต่างกันทีนี้ ไว้ ก็มากอดแม่นางเอกบอก โอ้ กอดมันก็สายไปแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ ถ้าคนในครอบครัวพูดความจริง พูดตรงไปตรงมา ถ้าไม่เห็นแก่เงินแก่ทอง เห็นชงเห็นชอง มีอะไรพูดความจริงเล่ามาอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าพูดความจริงมันจบไปนานแล้ว จริงหรือเปล่าครับพี่น้อง FC ในความคิดของผมนะนี่นะครับ แล้วมึงก็ออกมาพูดเรื่องซอง เรื่องนั่น เรื่องนี่ เรื่อง โอ้ อะไรสารพัดสารเพทีนี้นะครับ <coughs> สารพัดสารเพทีนี้ มันเป็นแบบนั้น มันแตกต่างกัน แม่นางเอกไปไหนมาไหนก็ซื้อข้าวซื้อของ ซื้อของอยู่ของกินมาให้พ่อให้แม่ เงินทองไม่ขาด แล้วนิสัยมันต่างกันไหมครับกับอีเวรนี่ทีนี้ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับพี่น้อง นะครับ เป็นยังไงทีนี้ มันเป็นแบบนั้น เราก็รอลุ้นนะครับ รอลุ้น <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมด ขนาดมันบอกว่ามันจะสู้ มันก็ยังไปยอมรับ มันยังไม่สู้เลยครับพี่น้อง FC มันยังไปยอมรับทีนี้ ออกมาฝอยในโลกโซเชียลว่าสู้ สู้ สู้ ไม่กลัว แต่กูจะแฉมึงยัง <laughs> บ่มีหยังผัด ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวกูจะออกมาพูดให้หมดอย่างนั้นอย่างนี้ บ่มีหยังเลยทีนี้ ไม่มีอะไรเลย นะครับ ไม่มีทางหรอกที่จะเลิกนะ ไม่มีหรอกนะ ไม่มีนะครับ พี่น้อง FC <coughs> แล้วสิ่งที่สำคัญทีนี้ น่าจะกลัวเรื่องป่าสงวนนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็เลยยอม ก็เลยยอม น่าจะคุยเรื่องป่าสงวนนี้ด้วยแล้วทีนี้ ว่า ให้อีนี่บอกให้บักขัวลูกนิมิตหยุดทีนี้ นะครับนะ แต่อีกฝ่ายเขาไม่หยุดนะบัดนี้ อีกฝ่ายเขาไม่หยุดนะ เห็นว่าเขาไปกรมประมงป่าไม้แล้วบ่ หรือยังไง วันนี้นะ เห็นเขาไปกรมประมงป่าไม้ไม่ใช่เหรอครับ พี่น้อง FC นะ แล้วดูไปต่อไปเรื่อยๆ นะ ดูต่อไปเรื่อยๆ <coughs> นี่แหละครับ พี่น้องทุกคนก็รักตัวกลัวตายเนาะ เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ จวนตัวขึ้นมา ทำได้หมดแหละครับ พี่น้อง FC ไม่มีใครยอมติดคุกหรอก ผมบอกไว้เลย ไม่มีใครยอมติดคุกหรอก มันเชื่อใครไม่ได้หรอกครับพี่น้อง FC ขนาดลิ้นอยู่ในปากเรายังหลงกัดเลย มันเชื่อใครไม่ได้ ผมบอกไว้เลย อย่าไปเชื่อใคร นอกจากตัวเราเอง นอกจากตัวเราเองนะครับ <coughs> มันเป็นแบบนี้ เอาดันๆ 700 ไลค์ แล้วบักขัวลูกนิมิตจะดำเนินการต่อหรือเปล่าทีนี้ เอา ถ้าจะไปยอม ถ้าจะไปรับสารภาพ แล้วจะไปทำไมมันถึงขนาดนั้น ทำไมไม่ตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นเบิกพยงพยานเลยนะ แล้วตรงนั้นจะไปอุทธรณ์ต่อทำไม ในคดีหมิ่น ใช่ไหมล่ะ นะ มันสองคดีใช่ไหม คดีหมิ่น แล้วก็อะไรทีนี้ คดีแบ้อีก สงสัยยอมกันหมดแล้ว เคลียร์กันหมดแล้วทีนี้ ใครเป็นคนได้เงินครับ ทนวยครับ ทนวยรวยครับ เงินใครครับ เงิน FC ครับ FC คืออะไรครับ FC โง่ครับ เสียเงินในเรื่องไม่เป็นเอ็น ในเรื่องเป็นไม่ติดปาตาสีแตก มันเป็นแบบนั้น อีหยังแตกเนาะ ช่างตาม ว้าย บ้านแทบแตกแล้วครับตอนนี้ เพราะอะไรทีนี้ เห็นชัดแล้วทีนี้ ลูกแต่ละคนแต่ละคน และก็อะไร แม่นางเอกก็ไม่เคยทำ <laughs> กับน้อง แล้วอีนี่ก็ไม่ได้สนแล้วทีนี้ เห็นไหมล่ะ มันเป็นแบบนั้น ใครเป็นคนเสียเงินทีนี้ <coughs> ตอนนั้นก็คิดว่ามันจะไม่ฟ้องไง คิดว่ามันจะไม่ฟ้อง เป็นยังไงทีนี้ คุณจะมาพูดไม่ได้นะว่าอะไรนะ เขาว่าเขามาด่าแม่ตัวเองเพื่อปกป้องตัวเอง แล้วคุณไปหมิ่นประมาท เรื่องหมิ่นประมาทก็คือหมิ่นประมาทนะ เขาจะแยกกันนะ มันเป็นแบบนั้น เพราะอะไรครับ หมิ่นประมาทก็คือหมิ่นประมาทไง คุณจะเอามาว่า เขาด่าแม่ตัวเองอย่างนั้นนี่ มันไม่ได้ มันไม่ได้ แล้วตอนนี้ก็คดีนี้อีกทีนี้ คดีค้างเก่าอีกทีนี้ เห็นไหม กลัวติดคุกผลสุดท้าย เห็นไหมครับ ก็เลยจำนนไงทีนี้ แล้วถ้าจะยอมแบบนั้นไม่ต้องไปจ้างทนงทนายมันเสียเงิน มันเสียเงิน เอาเงินไปจ่ายมันซะ นะครับ หรือว่าน้องชายหาเงินให้พี่สาวบอกหรือยังไง กลัวบ้านมันไม่เสร็จบอกหรือยังไง อันนี้ก็ไม่รู้นะ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> มันก็คิดไปได้หมดแหละครับ พี่น้อง FC ทำไมมันง่ายขนาดนี้วะ นะครับ ผลสุดท้ายใครเป็นคนเสียเงินครับ FC เงินเราหามากว่าจะหามาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่ ใช่ไหมล่ะ แล้วไปยอมกันอยู่ศาลทีนี้ โอ้ยตายแล้วทั้งสองฝ่ายเลย ทนายเป็นคนได้เงินนะ เอาอีกเด้อสูเด้อ เขาว่า เอาอีก ฟ้องกันอีก เฮาก็เอาแบบนี้ เอาแบบนี้เด้อ เอาแบบนี้เด้อ เฮาก็ไปคุยอยู่ศาลเอา เฮ็ดว่าเป็นกระดกคดีอีกบัดนี้ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <coughs> นะ บ่ มึงย้านเฮือนเอื้อยมึงบ่แล้วบ่ คือจั่งใด ฮะ มึงหาเงินให้มันบ่ คือจั่งใดกันแน่เดี๋ยวนี้ ฮะ ผมบอกไว้เลยครับ ถมไม่เต็มหรอกครับ ช่วยไม่ มีแต่ซวยกับซวย มีแต่แย่กับแย่ครับแบบนี้ ผมบอกไว้เลย มันถมไม่เต็มหรอก นะ มวยล้มต้มคนดูอีก <laughs> โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ มันบ่เก่งคือปาก ข้อยเว้าอยู่ มันบ่เก่งคือปากนั่นน่ะ มันไม่เก่งเหมือนปากไง ฮะ สรุปแม่ๆ หนีจากนิทานเหล่านี้ ฮะ หนีแล้วบ่หรือยังไง เป็นแบบนั้นใช่ไหม <coughs> ตาย ตายครับพี่น้อง FC เราก็ไม่แน่นะ เราอาจจะคุยกันหลังบงหลังบ้านนะ เออ นะ ยังไงก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะ นะครับ เออ นะ มันเป็นประเพณีเขานะ เขาโป๊ะๆ เป๊ะๆ กันมาแบบนี้นะ <laughs> นะ เขาทะเลาะกันแล้วเขาก็ดีกัน อันนี้เขาทะเลาะกันเขาได้เงินด้วย บาดนี้ โอ้ ตายนะครับ พี่น้อง FC ฟ้องร้องก็มีคนอะไรครับ มีคนเสียเงินให้ มีคนลงขันลงเขินให้ทีนี้ โอ้ย เงินกูก็บ่ได้เสียเนาะ คุกก็บ่ได้เข้า